กระรวกนการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้อนรับสักราชใหม่2,568ส่งมอบความสุขกับงาน Amazing Thailand Countdown าา2025ในวันที่28-31ธันวาคม2567ณสวนนาคราพิล์มกรุงเทพมหาคนครที่ผ่านมาค่ะและกิจกรรมงานทำบุญตักบาตรเสริมสีริมงคลต้อนรับแสงแรกของปีในวันที่1มกราคม2568ณวัดอรุณราชวารารามราชวารามหาวิหารมุงสงร้างบรรยากาศแห่งความสุขและรอยยิม้ม A l a n d of Smile, Paradise to Explore, ดินแดน แห่งรอยยิ้มสวรรค์ของนักท่องเที่ยวปักหมุดสู่ปักหมุดประเทศไทยสู่ global c o u d o w n destination ค่ะคือจริงๆแล้วเฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะครับได้รับรายงานมาว่ารับคนได้ประมาณสักประมาณ5้าหกพันคนเท่านั้นแต่วันนี้วันนี้เข้าเข้า,ขาออกเนี่ยเกือบส0 0 0 0ืแล้วนะครับเดี๋ยวต้องดูเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวดูดูดูว่าพื้นที่รับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนพื้นที่อื่นก็ค่อนข้างจะเต็มเลยนะครับเมื่อกี้ก็ไล่มานะครับตั้งแต่เซนทรัลเวิลด์นะครับมาไอคอนสยามแล้วก็มาตรงนี้ก็พื้นที่ทุกพื้นที่เต็มหมดครับโอ mm ้ hmm. oh, วิวหลักล้านครับวิวหลักล้านนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่จริงๆแล้วพี่พน้องประชาชนสามารถเข้าออกแล้วก็เดินทางมาได้สะดวกสบายนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ทางทอองได้รับ โอกาสนะครับแล้วก็ได้รับอนุญาตได้โดยโดยการขออนุญาตไปนะครับตั้งแต่ตอนที่ดูขบวนเรือแล้วนะครับแล้วเราก็ได้รับความอนุเคราะห์มาโดยตลอดครับคือทั้งไทยทั้งต่างชาติครับแล้วที่เราวางแผนเอาไว้เนี่ยประมาณหกล้านหกล้านคนเนาะทั้งหมดเป็นเสร็จสี่ล้านสี่กับสี่อ่าสี่ล้านสี่กับหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดห้าประมาณนั้นนะครับรวมรวมประมาณประมาณหกล้านคนในช่วงของการเท้าดาวเฉพาะกรุงเทพนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเจเนเรตเงินรายได้เข้าประมาณ6 2 0 0 0ล้านในช่วงคาวดาวคืนนี้เท่านั้นคือต่อยอดได้แน่นอนนะครับเพราะว่าจริงแล้ววัดอรุณก็เป็นเป็น,เป,นเป็นหนึ่งในไอคอนของของประเทศไทยนะครับที่ต่างชาติตอนเนี้ยโดยเฉพาะตอนนี้นะครับออก็ค่อนข้างที่จะรู้รู้จักประเทศไทยผ่านสื่อต่างๆนะครับโดยวัดอรุณก็เป็นจุดหนึ่งอย่างอย่างโกโกวาที่ไาถ่ายก็ วัดรล,ลุนก็ถูกเลือกเป็นจุดหนึ่งที่ที่เป็นเป็นฉากหลังนะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ถึงบอกว่าเรามีของดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราจะพรีเซนต์ออกไปให้ชาวโลกดูในในมุมมองไหนนะครับผมมองว่าการการที่เราเอาสมบัติที่เรามีอยู่มาประยุกต์ใช้ในในสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับไม่ได้ไปทำลายหรือว่าทำทำอะไรที่เสียหายต่อ วัตถุโบราณนะครับเป็นการที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเรามาถูกทางครับคือเราเราให้โจทย์โดยรวมไว้ดีกว่านะครับเราให้โจทย์ผมได้มีการประชุมร่วมกับทรทแล้วก็สํานักงานทรทอท,อท,อทั่วทั่วโลกเลยนะครับว่าปีหน้าเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่40ล้านนะครับซึ่งปีนี้เราตั้งไว้35ล้านเนี่ยทุกตอนนี้ทะลุเรียบร้อยแล้วนะครับก็พยายามอย่างยิ่งครับที่จะให้อ่า ได้ถึงเป้านะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างเป็น,เป,นเป้าหมายนะครับเราก็พยายามอย่างยิ่งที่จะทําทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวจําจนวนนักท่องเที่ยวเองหรือ,อาการใช้จ่ายรายหัวนะครับสิ่งต่างแบบนี้ต้องมาควบคู่กันซึ่งตอนนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและทอทรวมถึงตํารวจท่องเที่ยวเนี่ยทุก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 คนทําหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มความสามารถครับ คือจริงๆแล้วอย่างปีที่ผ่านมานะครับก็มันเป็นผลที่ได้จากที่อดีตนายกเศรษฐาไปคุยไว้นะครับเรื่องของการวีซ่าฟรีอินเดียเราไม่เคยทะลุ2ล้านเราก็ทะลุ2ล้านนะครับอเมริกาล้านหนึ่งแล้วนะครับไต้หวันก็เกือบล้านเป็นหนล้านแล้วนะครับแล้วก็ามาเลนะครับที่ท่านนายกเพิ่งไปมาก็มีการพูด,พดคุยถึงเรื่องของ การท่องเที่ยวนะครับซึ่งมาเลย์ก็เป็นอันดับสองรองจากจีนนะครับอ่ารัสเซียก็นิวไฮ<ม>คือทุกๆประเทศนะครับคือนอกเหนือจากการโปรโมทแล้วเนี่ยหลังบ้านเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการพูดคุยกันหนึ่งเรื่องของไฟล์บินในเรื่องของการโอเปเรตต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องคุยกันไปในระนาบเดียวกันทั้งหมดครับครับเรื่องนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับท่านผู้ว่ากรทมนะครับแล้วก็ทางตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ สำนันกานงานดุลวยชาติโดยท่านผู้ชาการังดวลยชาติด้วยวันนี้ท่านก็มีการกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจท,ทุกนายนะครับตำรวจท่งทองเที่ยวเองมีไม่เยอะแต่แเราได้มีการประสานแล้วก็ทํางานร่วมกับตํารวจานาครบาลและก็ตำรวจภูธรด้วยนะครับในเรื่องของอสภาพหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยกทรทมอเองก็รับผิดชอบตัวนี้อยู่ด้วยนะครับก็ได้มีการพูดคุยกับท่านผู้ว่าช,ชาติแล้วว่าจะมีการตรวจเข้มข้นขึ้นนะครับแล้วก็ เมื่อเช้านี้เองผมก็ได้มีการลงไปเยี่ยมนะครับผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับก็เป็นสิ่งที่เราก็ไม่ได้อยากให้เกิดนะครับแต่เมื่อมันเกิดมาแล้วเราก็ต้องทําหน้าที่ของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการดูแลนะครับแล้วก็ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งในใน,ในต่างในต่างต่างบ้านต่างเมืองครับผมเที่ยวได้อย่างสบายใจครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยผมบอกแล้วครับว่าเราเนี่ย ไม่ใช่ถึงไม่ใช่พูดถึงเรื่องของความสนุกสนานอย่างเดียวนะครับความปลอดภัยต้องมาควบคู่กันนะครับไม่ว่าในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินการจชราจรต่างๆสิ่งต่างๆแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทำเต็มที่ครับแน่นอนครับแน่นอนครับคือประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับการโหวตเป็นระดับหนึ่งในในหลายๆด้านนะครับแล้วก็เราแล้วก็ภาคเอกชนเองเนี่ยนะครับแล้วก็ทางกระทรวงทางทรทเองทุก ทุกภาคส่วนเนี่ยพยายามอย่างยิ่งที่จะเอาประเทศไทยเนี่ยมาเป็นหนึ่งใน global cloud destination ให้ได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมมันม่นใจว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้นแลวนะครับแต่ทํายังไงให้นักท่องเที่ยวเขามาแล้วเขารู้สึกว่าเอ้รู้สึกว่ามามามา,มาประเทศไทยเนี่ยรู้สึกสนุกแล้วก็เซฟแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันมาควบคู่กันนะครับผมมองว่าสิ่งที่เอกชนทำหรือภาครัฐทาอยู่ตอนนี้เรามาถูกทางมากนะครับ หลังจากโควิดผ่านไปเนี่ยเราเด้งกลับมาทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นนิวไฮหมดนะครับแล้วก็ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าคนไทยเราต้องไม่ทิ้งอย่างหนึ่งคือยิ้มของเรานะครับสิ่งที่นะักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเขาประทับใจในความที่เรามีอินเนอร์ในความเป็นผู้ให้บริการนะครับแล้วก็มีความรักแล้วก็ความอ,าอบอุ่นอารีของคนไทยครับ ก็ในส่วนของเขาดาวนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ Thailand Winter Festival ซึ่ง Thailand Winter Festival ทุกอันต้องวันเดอร์เพราะนั้นเราจะเห็นเลยนะคะว่าปีนี้เองตามนโยบายของทัฐนมนตรีเนี่ยเราไม่ได้จัดแค่เฉพาะในกรุงเทพเราจัดทั่วทุกภูมิภาคซึ่งในแต่ละภูมิภาคเราจัดทั้งในส่วนที่เป็นเมืองหลักแลวก็เป็นเมืองหน้าเที่ยวจังหวัดเมืองหน้าเที่ยวอาทิเช่นนะคะที่อีสานตอนนี้เราก็มีที่มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิภาคใต้นอกจากภูเก็ตแล้วเนี่ยกระบี่พังงาเรามีจัดมีจจัดดททีี่่่หหหาาใญภคเนนืออกก เชียงรายแล้วเนี่ยที่เชียงใหม่แล้วก็มีเชียงรายแพร่น่านซึ่งก็จะจัดทุกพื้นที่ตามอัตลักษณ์ที่ที่โดดเด่นซึ่งตรงนี้เองล่ะค่ะก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอันนี้ผลต่อยอดที่จะทําให้นักท่องเที่ยวได้เห็นในทุกๆมิติที่มีความสําคัญและโดดเด่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวินเทอร์เฟสติวัลของประเทศไทยค่ะ ตามที่ท่านมนตรีได้ได้แจ้งนะคะว่าปีหน้าเป็น amazing thailand Grand Tourism and Sport Year เราได้มีการเตรียมความพร้อมในทุกทุกห้าแกลนแกลนเฟสติวัลนี่ก็ถือว่าเป็นแกลนที่สําคัญที่เราต้องมีการจัดและการจัดกิจกรรมนี่มันจะเป็นการจัดกิจกรรมที่ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวในทุกๆ ไฮไลท์หรือว่าทุกๆทกาเกตมาเกตอย่างเช่นนักเที่ยวจีนมีความสมพั์ไทยจีน50ปีแล้วก็จะมีการเริ่มที่งานเทศกาลจุษจีนในส่วนของอินเดียเองตลาดท,ที่เป็นตลาดหลักเราก็จะมีทั้งดีวาลีเราจะมีทั้งโฮลี่แล้วเราก็จะมีทั้งโบลิบีโบลิบีที่จะเข้ามาทําในเรื่องของฟิล์มโลเคชันอันนี้จะมีการจัดใหญ่ในทุกตลาดค่ะครับก็ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นะครับ258 ผมในานามของรัฐบาลไทยแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็ขอกราบลรารนาคุณพระศรีแลตน้ตชครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกท่านเคารพนับถือครับได้ปดโปรดดลบันาดาลประทานพรให้คนไทยทุกคนครับมีความสุขความเจริญ <c oughs> คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสําคัญที่สุดอย่าลืมรอยยิ้มนะครับรักทุกคนครับสวัสดีปีใหม่2568ครับ